ครับอาพันเงินสินสอดขนมมงคลเก้าอย่างขนมโก๋ความร่ำรวยขนมเปี๊ยะความร่ำรวยขนมจันอับความร่ำรวยอ่ะกล้วยก่อนกล้วย กล้วยผ่าน อ่ะกล้วยเป็นทางกล้วยหวี อ่าครับมะพร้าวครับ ส้มโอครับ อ่า ครับเก็บภาพเสร็จหรือยังครับ เจ้าภาพเก็บเอา ขอมายังขอเสียงหน่อย ไม่มีแรงเลยขอให้กินข้าวต้มเยอะๆไปมาขอเสียงหน่อย เออแล้วพลขอเสียงหน่อย ป่ายสาวขอเสียงหน่อย เยี่ยมณบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกครับ จะขอเริ่ม แห่ขันหมากโดยเจ้าบ่าวรูปหล่อของเรา น้องโป้งนะครับจะแห่ขันหมากไปบ้านเจ้าสาวน้องขวัญเอ้าใครเสียงดีโฮเล่ โฮ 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 ขันหมากมาแล้วนางรำนางรำมานางรำ นางรำขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดดอก นางรำมาแล้วนางรำเร็ว โอ้ย โอ้ย เดินไปทางนี้นะครับหลบรถครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวจะให้เข้าไปข้างใน หนาวนะฮะ อ่าน้ำพลเดี๋ยวคุณพี่นะคุณพี่เชิญมาเป็นเถ้าแก่ให้หน่อย อ่าน้ำพลนะ
ครับ
อ่า ผมจะขอแปลงร่างไปเป็นฝ่ายเจ้าสาว ตอนนี้มาถึงหน้าบ้านเจ้าสาวแล้ว ขอสวัสดีท่านเศรษฐีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านเศรษฐีครับวันนี้เลิกงามยามดีท่านเศรษฐียกขบวนใหญ่โตยาวเหยียดเลยมาจากไหนกันครับท่าน
มาจากบางพลีครับ
มาจากบางพลีอำเภอ อะไร
อำเภอบางพลีครับ
<laughs> ท่านครับวันนี้นำอะไรมาบ้างครับ
ก็วันนี้เลิกงามยามดีนะครับ ก็พาเจ้าบ่าวรูปหล่อนะครับ ซึ่งเป็นอ่า ชายนะครับ มาสู่ขอสาว เราเตรียมขันหมากเศรษฐีพร้อมเงินทองจำนวนมาก มาหาเจ้าสาวให้หลานชายนะครับ ไม่ทราบว่าทางเจ้าสาวเนี่ยยินดีจะรับลูกเขยสักคนไหมครับ
ก็คือนำเงินมากองนำทองมาเคยนำเขยมาฝาก
ครับ
นำขันหมากมาให้
ครับ
ท่านครับตอนนี้มาอย่างนี้ลูกคุณพ่อคุณแม่ไปไหน มาดีครับ อันนี้หนูมารู้ ชื่ออะไรคะ น้องนาดา น้องนาดาชื่ออะไรลูก อะไร อะไร ท่านครับอันนี้น้องนาดากับน้องอลันถือพานเชิญนะครับจัดมาอย่างสวยงามเพื่อเป็นเกียรติแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวจะเชิญขันหมากเข้าบ้าน อ่ะพูดเลยลูก
เชิญ
อ่ะข้างหนึ่งข้างหนึ่งเลย อ่ะ น้องก็เชิญขันหมากเข้าบ้าน อ่าน้องก็เชิญแล้วต้องทำไงครับท่านเศรษฐี อ่าน้องก็ขวางไว้ท่านเศรษฐีต้องทำอย่างไร
เปิดทางให้ขบวนขันหมากหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะมี อ่าซองแดงให้นะครับ เป็นขวัญถุงนะคะ ก็อนุญาตไหมคะ อ่า อนุญาตแล้วอ่านี่ค่ะ
อ่า ได้เรียบร้อยแล้วอ่ะขอบคุณครับเชิญไปพักผ่อนครับ เชิญไปพักผ่อนข้างในเลยครับ แต่ว่าแดดร้อนขอเชิญน้องๆครับนำของบริวารขันหมาก กลับเข้าไปไว้บนเวทีเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวออกมาเชียร์เจ้าบ่าวกันใช่ครับแดดร้อนเอาเข้าไปก่อน ไปไว้บนเวทีเหมือนเดิมก่อน